อ้าวยายแหล่เฮ็ดหยังน้อ
อ้าว <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้มือว่างค่ะ ก็เลยออกมาซองเมืองไกล ว่ามันเป็นจังใดสันดีมันอยู่เย็นเป็นสุขมันอยู่ดี มีแห้งบ่สันดี เอามันเลี้ยงไก่ไว้พี่ไว้สวนเพีย ไว้สวนหมอลำ
โอ้ไก่หยังน้อนี่น้อ
ไก่แจ้
เอาไก่แจ้ติ
แม่น
ไก่แจ้ไก่บ้าน
จ้าไก่แจ้ไก่ป่ามันบ่เป็นไก่บ้านไก่ป่า
โอ้ ไก่แจ้ไก่ป่าพี่น้อง
แต่ตัวใหญ่ๆพุ่นน่ะ แต่ว่าเสียดายอยู่เด้
เสียดายหยัง
เอาก็เสียดายตัวไก่อยู่นี่บ่แม่นไก่ของเหมือนยายแหล่เนาะไก่ผู้อื่น <laughs> ก็เลยมาส่องเบิ่งโอ้ยพี่น้อง สวนนี่มันบ่แม่นธรรมดาที่สวนรัตนศิลป์พี่น้องเอ้ยยายแหล่อยากสิบ่อยากพาก จะแม่นหลายหายหลายขาดเพีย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 พี่น้องมาเบิ่งแน่ บ่อืดแต่ยังอยู่ยังกิน ขนาดกกไม้นี่นะคะ ก็กินได้กัน นี่คือต้นตากบค่ะพี่น้องย่ามมีแหล่มาย่ามใดว่าแต่หน่วยมันสุกย่ามใดเก็บกินย่ามนั้นมีแห้งมีแห้งมีแห้งในร่างกายมีแห้งปากหวานจ่วยจ่วยพี่น้องเอ้ยมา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 พี่ไก่ไม่ใช่แหล่สิพามาเบิงป่าค่ะพี่น้อง จะมันหลายคักหลายเนี่ย กวน แต่ตัวใหญ่ๆค่ะ ไว้ทานเลี้ยงทีมงานหมอลำรัตนศิลป์ของเฮานะคะ บ่อึดอยู่อึดกินค่ะ มาอยู่วงนี้เนี่ยบ่อึดอยู่อึดกิน อยากกินไก่ก็ได้กิน อยากกินปลาก็ได้กินพี่น้อง อยากกินตากบก็ได้กิน ออกจากหันมาพี่ค่ะ นี่ค่ะก็คือจังบ่อกบค่ะ บ่แม่นบ่อฮวกเด้อนี่บ่อกบค่ะ โดดด้อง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 ค่ะยามฝนตกลงมา อึ้งงางอึ้งงางมันฮ้องอุ้ยกบหยังมาฮ้องอึ้งงาง <laughs> ไม่ไงแหละว่าผิด มันอึงเลี้ยงอึงไว้ว่ามันเลี้ยงกบเฮ้ยน่าจะแม่นเกือบมันปล่อยไก่ <laughs> มันสาราน้ำพี่น้องเอ้ยคลองน้ำเยอะแยะพี่น้อง ผู้ใดว่าบ่มีน้ำจะสิว่าจังใดเด้อตัวกล้วยคุณน่ะมีแต่กกงามๆค่ะ นี่ก็ถืกแดดเลี่ยแดดเผาไปในบางส่วน อันนั้นกองฟืนค่ะ ไว้ถ้าให้ปลาส้นมันออกไข่เด้อค่ะพี่น้อง ก็เลยว่าตอนแรกว่าสิเอาไปนำไปเผาถ่านเฮ็ดถ่านมันนึ่งข้าวเพื่อประหยัดพลังงานแก๊สแต่ว่าที่นี่ของเฮาเนี่ย มันเปียกฝนตกหลายมันเปียกแล้วมันก็ไหม้เร็วคันมันแห้งมันก็ไหม้เร็วโพด ก็เลยใส่แก๊สคือเก่าพี่น้องเลยก็เอาปลาเอาฟืนนี่มาไว้เฮ็ดเป็นบ้านค่ะเฮ็ดเป็นบ้านปลาเลยค่ะ ออกจากหั้นแม่ใหญ่แหล่ได้ปลาแล้ว มีแหล่กันย่างได้ๆๆ พุ่นละไปทางพุ่น เห็นบ่ค่ะ กกพุ่นน่ะ กกบักกอกพี่น้อง หล่นปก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 มา ใส่กับต้มปลาแซ่บแซ่บ มีแต่แนวแซ่บแซ่บ อิหยังผู้ใดอยากซิมฝีมือแม่ใหญ่แหล่ ให้มาเล่นนำแม่ใหญ่แหล่เด้อ อยู่บ้านพักหมอลำรัตนศิลป์เด้อค่ะ ออกจากนี้ได้หมอง คิดมาอุราช้ำหนัก ผัวรักไม่เคยส่งเงิน รู้ข่าวปวดร้าวเหลือเกิน เพราะรู้ว่าเงินไม่มาถึงเมีย <laughs> นี่ค่ะ
เอ้า บักม่วง
นะ บักม่วง นี่ค่ะ บักม่วงส้ม บักม่วงส้ม บักม่วงมันหือ มันบักม่วงป่าเขียวเสวย ค่ะ
แขกดำบ่
แขกดำ แขกดำกับบักฮุ่งตัวค่ะ อันนี้ต้นนั้น ต้นหยังนอ
ผักกาม
โอ้ ต้นผักกาม กำลังคือซื้อบ่ออก ก็เลยว่าสิว่าต้นไม้อะ <laughs> ไม่ นี่ล่ะ คลิปนี้นะคะ แม่ใหญ่แหล่พาพี่น้องพาเลาะมาเบิ่งไฮ่เบิ่งสวนนะคะ จังใดก็อย่าลืมติดตามแม่ใหญ่แหล่นะคะ ช่องยูทูบยายแหล่พาเลาะ Official ไว้นำอีกจักช่องทางหนึ่งนะเด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำแน่เด้อค่ะ แล้วก็ฝากอยู่ช่องยูทูบหัวหน้าหนึ่งสุรชาติไว้นำแน่เด้อค่ะ ช่องยูทูบหนึ่งสุรชาติ แล้วก็ช่องยูทูบบ้านหมอลำรัตนศิลป์เด้อค่ะ แล้วก็ติ๊กต็อกรัตนศิลป์ แล้วก็ทางเพจบ้านหมอลำรัตนศิลป์ พร้อมกับเฟซบุ๊กยายแหล่ตาเหลี่ยม แล้วก็ช่องยูทูบยายแหล่พาเลาะ Official ไว้นำอีกสักหลายช่องทางแนะนำเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามความเคลื่อนไหวพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ